ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่อ่านให้ฟัง by She ธรรมบททางแห่งความดีเล่มที่2ของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ วรรคที่8สหัสวรรควรรณนาเรื่องที่3ยอดนักรบในสงคราม พระพุทธภาษิต โยจะคาถาสตังภาเส อนัตถปทสันหิตาเอกังธัมมปทังเสยโย ยังสุตวาอุปสัมมติ โยสหัสสังสหัสเสนะ สังคาเมมานุเสชินะ เอกันจะเชยยมัตตานัง สะเวสังคามะชุตตโม คำแปล ผู้ใดกล่าวคาถาตั้งร้อยแต่ไม่ประกอบด้วยบทอันมีประโยชน์ก็ไม่ประเสริฐ บทแห่งธรรมเพียงบทเดียวที่บุคคลฟังแล้วเข้าไปสงบระงับได้ประเสริฐกว่า ผู้ใดชนะมนุษย์ในสงครามพันคูณด้วยพัน เท่ากับล้าน ก็สู้ผู้ชนะตนเองเพียงผู้เดียวไม่ได้ ผู้ชนะตนเองนั่นแหลชื่อว่าเป็นยอดนักรบในสงคราม อธิบายความ ข้อความในช่วงแรกได้อธิบายมาแล้วในเรื่องที่หนึ่งแห่งวรรคนี้ มีพิเศษอยู่คำเดียวคือคำว่าธรรมบท ซึ่งหมายถึงบทแห่งธรรม คือวาจาหรือข้อความอันอิงอาศัยธรรม ในคัมภีร์อังคุตตรนิกาย จตุกกนิบาตพระไตรปิฎกเล่ม 21 หน้า 37 ทรงแสดงว่าธรรมบทที่บัณฑิตยกย่องว่าเลิศมีอยู่4ประการ คือ 1. อนภิชฌา ความไม่โลภในของผู้อื่น 2. อัพยาบาท ความไม่ปองร้าย 3. สัมมาสติ การตั้งสติชอบคือสติปัฏฐาน 4 4. สัมมาสมาธิ การตั้งสมาธิชอบ ทั้ง4ประการนี้ทรงถือว่าเป็นบทแห่งธรรม เป็นแนวทางแห่งธรรม เป็นทางแห่งความดี คำพูดหรือข้อความที่เป็นธรรมบทอย่างนี้ แม้เพียงคำเดียว ก็ประเสริฐกว่าคำพูดที่ไร้ประโยชน์ตั้งร้อยหรือตั้งพัน รวมความว่าพูดน้อยแต่มีประโยชน์ ดีกว่าพูดมากแต่ไร้ประโยชน์ ส่วนข้อความในช่วงที่สองซึ่งกล่าวถึงการชนะตนเองนั้น จะได้พรรณนาต่อไป กล่าวโดยย่อก่อน การชนะตนก็คือชนะกิเลสที่ทำใจให้เศร้าหมอง การชนะตนที่สูงสุดคือชนะกิเลสโดยสิ้นเชิง กล่าวโดยทั่วไปมีอำนาจครอบงำอันสำคัญอยู่สองอย่าง ที่ผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาครอบงำจิตใจของเรา คืออำนาจฝ่ายต่ำอย่างหนึ่ง อำนาจฝ่ายสูงอย่างหนึ่ง เมื่ออำนาจฝ่ายต่ำครอบงำก็ชักนำให้ทำความชั่วต่างๆแล้วแต่ชนิดของอำนาจฝ่ายต่ำนั้น เมื่ออำนาจฝ่ายสูงเข้ามาก็ชักนำให้ประกอบกรรมดีต่างๆ คนส่วนมากรู้ว่าอะไรดีควรทำอะไรชั่วควรเว้น แต่ที่ยังต้องทำชั่วอยู่ก็เพราะสู้อำนาจฝ่ายต่ำไม่ได้ ขณะนั้นมันมีอิทธิพลเหนือจิตใจจึงต้องยอมแพ้ คนที่ติดยาเสพติดบางอย่างนั้นจะไม่รู้ก็หาไม่ว่ามันมีโทษแก่ตนอย่างไร แต่เพราะทนต่อการรบเร้าของร่างกายบ้าง ของจิตใจบ้างไม่ไหว ยอมแพ้มัน จึงต้องเสพต่อไปและมีโทษแก่ตนมากขึ้นทุกที การศึกษาการอบรมก็เพื่อให้มนุษย์รู้จักเอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำมากขึ้น และเพิ่มพูนกำลังใจแก่อำนาจฝ่ายสูงมากขึ้น เพื่อจะได้เอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำได้ทุกครั้ง เมื่ออำนาจทั้งสองมาพบกันเข้า เมื่อชนะบ่อยเข้าก็จะกลายเป็นนิสัย เมื่อพอกพูนมากขึ้นก็จะไม่มีอำนาจฝ่ายต่ำใดๆมาเอาชนะได้อีก คือพอรู้ว่าอะไรเป็นความชั่วไม่ควรทำ ก็ละเว้นได้ทุกอย่าง อะไรที่ยังละเว้นไม่ได้ก็พยายามลดให้น้อยลง และพยายามละให้สิ้นไปในที่สุด การจะเอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือกำลังใจ ถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งจริงก็เอาชนะได้ทุกอย่าง คนที่พยายามจะเลิกอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วเลิกไม่ได้นั้นน่าสงสารมาก เพราะทุกครั้งที่เขากระทำลงไปเขารู้สึกว่าเป็นความผิด แต่ต้องกระทำเพราะสู้อำนาจยั่วยวนหรืออาการเร่งเร้าทางกายหรือทางใจไม่ได้ สิ่งสำคัญอย่างหนึ่งในการเอาชนะอำนาจฝ่ายต่ำหรือชนะตน ก็คือการฝึกฝน การหลีกเลี่ยงสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเพื่อความไม่ประมาท และการบรรเทาให้น้อยลง จนหมดสิ้นไปในที่สุด การตามใจตนเองเป็นมูลเหตุสำคัญของความพ่ายแพ้ การฝืนใจตนเองให้อยู่ในทางที่ตนปรารถนา เป็นมูลเหตุสำคัญของความชนะ การชนะใจตนเองได้ ชนะอำนาจฝ่ายต่ำได้ ชนะกิเลสได้ นั่นแหละ ทรงถือว่าเป็นชัยชนะอันประเสริฐ ประเสริฐกว่านักรบผู้ชนะข้าศึกได้เป็นล้านในสงคราม พระพุทธภาษิตนี้พระศาสดาทรงแสดงขณะประทับอยู่ที่วัดเชตวัน เมืองสาวัตถี ทรงปรารภนางกุณฑลเกสีมีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบพระกุณฑลเกสีเถรี กุณฑลเกสีเป็นธิดาเศรษฐีเมืองราชคฤห์รูปงามมาก ขณะที่มีอายุได้ 16-17 ปี กำลังมีใจโลเลใฝ่ฝันเรื่องชาย วันหนึ่ง ยืนอยู่บนปราสาทชั้นที่ 7 ได้เห็นราชบุรุษนำโจรคนหนึ่งผ่านหน้าปราสาทมา โจรนั้นถูกเฆี่ยนด้วยหวายครั้งละ4 เส้น กำลังถูกนำไปสู่ที่ฆ่า ธิดาเศรษฐีเห็นแล้วมีจิตปฏิพัทธ์ ปรารถนาได้โจรนั้นมาเป็นสามี จึงยอมอดอาหารนอนบนเตียงน้อยอันมีสิริของตน เมื่อมารดาบิดาถามก็บอกความจริงได้ว่า ถ้าได้โจรคนนั้นมาเป็นสามี ก็จะมีชีวิตอยู่ต่อไป ถ้าไม่ได้ก็จะยอมตาย มารดาบิดาพยายามอ้างเหตุผลสักเท่าไหร่เพื่อให้คลายความพอใจในโจรนั้น แต่นางก็หายอมไม่ คงยืนยันว่าถ้าไม่ได้โจรมาเป็นสามีก็จะไม่ยอมมีชายอื่นในชาตินี้ ในที่สุด มารดาบิดาก็ยอมแพ้ ให้คนเอาเงิน1,000ไปซื้อโจรนั้นมาจากราชบุรุษ ราชบุรุษรับเงินไว้แล้วปล่อยโจรนั้นไปแล้วฆ่าคนอื่นแทน เมื่อได้โจรมาเป็นสามีสมใจอยากแล้ว นางก็ได้ปรนนิบัติอย่างดี ให้อาหารเครื่องประดับตกแต่งอย่างดี แต่ถึงกระนั้นโจรก็คงเป็นโจร นิสัยอันลามกของคนมิใช่จะชำระล้างได้โดยง่าย เหมือนล้างผักหรือปลา มันเกาะแน่นและคอยจะกระตุ้นเร่งเร้าให้โน้มเอียงไปทางชั่วอยู่เสมอ อุปมาเหมือนสุกรพอใจในอาจม จะแก้อย่างไรก็ยาก ดังนั้นโดยล่วงไปเพียง 2-3 วันเท่านั้น โจรคิดว่าเมื่อไรหนอเราจะมีโอกาสฆ่าหญิงนี้เสีย แล้วยึดเอาเครื่องประดับไปขายกิน และดื่มสุราให้ชุ่มใจ อนิจจา ความหวังดี ความรักของนางที่มอบไว้ในมือโจร ช่างไม่มีค่าเสียเลย ความเสียสละของนางได้รับการตอบแทนด้วยการคิดคดทรยศ การทำความดีกับคนทรามมักมีผลอย่างนี้เสมอ เสมือนช่วยงูเห่าให้หายหนาว พอมีกำลังมันก็ฉกคนช่วยเหลือให้ปางตาย หรือถึงตาย จะโทษใครเล่า การสงเคราะห์คนที่ไม่ควรสงเคราะห์ การเลี้ยงการช่วยเหลือคนบางคนมีผลเท่ากับเลี้ยงผี มันจะไม่ทำอันตรายตราบเท่าที่ยังเลี้ยงอุปการะมันอยู่ แต่เมื่อเผลอหรือลืม หรือหยุดเลี้ยงดูอุปการะเมื่อใด เมื่อนั้นมันก็ทำอันตราย มันหาได้ย้อนหลังนึกถึงอุปการะแต่เก่าก่อนไม่ ด้วยเหตุนี้ท่านจึงสอนให้สงเคราะห์คนที่ควรสงเคราะห์ ลงโทษคนที่ควรลงโทษ และวางเฉยต่อคนที่ควรวางเฉย โจรคิดวางแผนฆ่าธิดาเศรษฐีอยู่หลายวัน ในที่สุดก็คิดอุบายอย่างหนึ่งได้ จึงทำนอนอย่างไม่มีอาลัยในชีวิต ธิดาเศรษฐีเข้าไปถามจึงบอกว่า เมื่อวันที่ฉันถูกนำไปฆ่านั้น ฉันผ่านภูเขาลูกหนึ่งมา ได้บนบานต่อเทพผู้สิงสถิตอยู่ณภูเขาลูกนั้น หากฉันรอดชีวิตมาได้ จะทำพลีกรรมแก่เทพให้โอฬาร อันหนึ่ง แม้ตัวเธอเอง ฉันก็คงได้ด้วยอานุภาพแห่งเทพนั้น ฉันตั้งพลีกรรมไว้แก่เทพ บนบานไว้แก่เทพ ยังไม่ได้แก้บนนั้น ฉันไม่สบายใจ ธิดาเศรษฐีจึงเตรียมพลีกรรมเท่าที่สามีต้องการ มีข้าวมัทุปายาตและข้าวตอกดอกไม้เป็นต้น เสร็จแล้วออกเดินทางไปยังภูเขาลูกนั้น คือภูเขาทิ้งโจร โจรขอร้องให้ธิดาเศรษฐีแต่งกายด้วยเสื้อผ้าและอาภรณ์อันมีราคาแพงเป็นพิเศษ เพราะไปบูชาเทวดา เป็นการให้เกียรติแก่เทวดา อันหนึ่งญาติพี่น้องของนางไม่จำเป็นต้องไป นางได้ทำตามนั้น เมื่อไปถึงเชิงเขา โจรได้ขอร้องให้คนที่ถือของกลับให้หมด พร้อมทั้งยานพาหนะ เขาสองคนสามีภรรยาจะถือของบูชาขึ้นไปเอง ธิดาเศรษฐีก็ตามใจ ทั้งสองขึ้นไปถึงยอดภูเขา ภูเขานั้นมีนามว่าภูเขาทิ้งโจร เพราะคนทั้งหลายจับโจรได้แล้วนำไปทิ้งที่ภูเขานั้น มันโกรกชัน โจรที่ถูกทิ้งลงแล้วแหลกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย เมื่อถึงยอดเขานางได้อ้อนวอนให้สามีทำพลีกรรมถึง2 ครั้ง แต่โจรก็เฉยเสีย พอครั้งที่3โจรจึงบอกว่า ฉันนำเธอมาที่นี่เพื่อทำพลีกรรมก็หาไม่ ถ้าอย่างนั้นนำฉันมาเพื่อเหตุใด ฉันต้องการฆ่าเธอ เพื่ออะไรคะ นางถามอย่างพิศวง เพื่อเอาเครื่องประดับของเธอ เอาไปทำไม เอาไปกินเหล้า เที่ยว และทำทุกอย่างที่ฉันเคยทำ อยู่กับเธอฉันไม่มีความสุขเลย บอกจริงๆ โจรบอกความในใจ ก็ทั้งตัวฉัน ของของฉันทุกอย่างก็เป็นของท่านหมดแล้ว ท่านจะทำอย่างไรก็ได้ ทำไมจะต้องฆ่าฉันด้วย ท่านเอาเครื่องประดับไปให้หมดแล้วปล่อยฉันกลับบ้านไม่พอหรือ เธอคิดว่าฉันโง่นักหรือ แม่โฉมงาม ฉันปล่อยเธอไป เธอก็ไปบอกพ่อแม่ญาติพี่น้อง เรื่องก็ถึงตำรวจ ในที่สุดฉันก็ต้องถูกจับไปฆ่าอีก คราวนี้เธอคงไม่ให้คนไปซื้อฉันมาอีกหรอก ท่านไม่ได้นึกถึงความดีน้ำจิตน้ำใจของฉันที่เคยมีต่อท่านมาบ้างเลยหรือ ท่านจึงยืนยันจะแต่ที่จะฆ่าฉัน พูดไปแล้วนางต้องพิศวงเป็นอันมากเมื่อเห็นโจรหัวเราะเสียงก้องฟ้าแทนการระลึกถึงความดีของนางเขาหัวเราะเยาะเย้ย ความดีน้ำจิตน้ำใจ โจรทวนคำพร้อมด้วยอาการหัวเราะอย่างเย้ยหยัน เสียงนั้นเสียดลึกลงไปในหัวใจอันบอบบางของธิดาเศรษฐี เธอให้ซื้อฉันมาเพราะเธอต้องการความสุขของเธอเองหาใช่เพื่อความสุขของฉันไม่ เธอจะตายถ้าไม่ได้ฉันความสุขที่ฉันให้แก่เธอยังไม่คุ้มค่าเงินของเธออีกหรือ เขาเห็นธิดาเศรษฐีเป็นคนใจง่ายความรักของคนใจง่ายไม่มีคุณค่าอะไรเลยรังแต่จะถูกหยามหยัน เธอเพียงแต่เห็นฉันครั้งเดียวเท่านั้นก็รักฉันเสียจนเจียนตาย ฉันจะอยู่ร่วมกับเธอได้อย่างไรต่อไปภายหน้าฉันไม่รู้ว่าเธอจะเห็นใครเหมือนที่เคยเห็นฉันมาแล้วอีก หญิงใจง่ายฉันไม่ไว้ใจเธอเลย ฟังเอาไว้ลูกผู้หญิง รีบเปลื้องอาภรณ์ออกเถิดอย่าพิริพิไรอยู่เลย โจรพูดต่อไป เธอจะรอดชีวิตไปไม่ได้เป็นอันขาดเธอต้องตายในวันนี้ เมื่อมรณะภัยคุกคามหนักเข้ากุณฑลเกสีจึงรวบรวมกำลังใจทั้งหมดเผชิญหน้ากับความตายนางคิดได้ว่า ปัญญาไม่ได้มีไว้เพื่อต้มแกงกินแต่ความจริงมีไว้เพื่อพิจารณาเหตุผล เราจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่อให้ตนปลอดภัย ปฏิภาณแวบขึ้นมาในห้วงคิดนางจึงกล่าวว่าการที่ฉันจะเห็นท่านและท่านจะเห็นฉันนับว่าเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ขอให้ฉันได้เห็นท่านอย่างชัดเจนและขอให้ได้ไหว้ท่านทั้งสี่ด้านทั้งเบื้องหน้าเบื้องหลังและข้างทั้งสองเถิด โจรยอมตามยืนตระหง่านอยู่บนเงื้อมผาที่ทิ้งโจร นางทำประทักษิณคือเวียนขวาแสดงความเคารพสามรอบและไหว้ทั้งสี่ด้านแล้วกล่าววาจาอ่อนหวานว่าการเห็นกันระหว่างเราทั้งสองเป็นครั้งสุดท้ายแล้วกรรมใดที่เคยล่วงเกินขอให้อโหสิกรรมนั้นแก่ฉันด้วย แล้วสวมกอดข้างหน้าข้างหลัง ขณะโจรกำลังเผลอตัวนั่นเอง ผลักอย่างแรงโจรลอยลิ้วลงก้นเหวแหลกละเอียด เทพผู้สถิตอยู่ณยอดเขานั้นเห็นกรรมของคนทั้งสองโดยตลอดได้สาธุการแก่ธิดาเศรษฐีว่า ชายจะฉลาดในที่ทุกสถานก็หาไม่ แม้หญิงผู้รู้จักใช้ปัญญาให้เป็นประโยชน์ก็จัดเป็นผู้ฉลาดได้เหมือนกัน ธิดาเศรษฐีผลักโจรลงเหวแล้วคิดว่า หากเราจะกลับบ้านคนเดียวมารดาบิดาก็จะถามถึงสามี เมื่อบอกท่านว่าเราได้ผลักลงเหวเสร็จแล้วท่านก็จะดุด่าเราว่าหัวดื้อห้ามเท่าไหร่ไม่ฟัง พอใจสมาคมกับโจรเสียทรัพย์นับจำนวนพันได้โจรมาเป็นสามีแล้วก็ฆ่าเขาเสีย แม้เราจะบอกว่าเขาพยายามฆ่าเราเพื่อเอาเครื่องประดับ ใครเล่าจักเชื่อการกลับบ้านของเรามีแต่ผลเสียอย่ากลับเลย นางคิดดังนี้แล้วทิ้งเครื่องประดับไว้ณที่นั้น เข้าไปในป่าพบอาสมของปริพาชกแห่งหนึ่ง ขอบวชกับปริพาชกคณะนั้น เมื่อบวชแล้วได้ถามปริพาชกว่า อะไรคือจุดมุ่งหมายสูงสุดแห่งบรรพชาของพวกท่าน ปริพาชกตอบว่า นางผู้เจริญ การบริกรรมในกสิณ10แล้วทำฌานให้เกิดขึ้น หรือการเรียนวาทะ1,000เป็นจุดมุ่งหมายสูงสุดแห่งการบรรพชาของพวกเรา นางขอเรียนวาทะ1,000เมื่อเห็นว่านางเรียนจบแล้ว ปริพาชกผู้อาจารย์ได้กล่าวกับนางว่า นางผู้เจริญ บัดนี้ท่านได้เรียนวาทะ1,000จบแล้ว จงเที่ยวไปในชมพูทวีป แสวงหาผู้ที่สามารถโต้ตอบปัญหากับท่านได้ หากผู้นั้นเป็นคฤหัสถ์ก็จงยอมเป็นบาทบริจาริกาแห่งเขา ถ้าเป็นบรรพชิตก็จงยอมเป็นศิษย์บวชในสำนักแห่งเขา ดังนี้แล้วได้มอบกิ่งหว้าให้ถือเป็นสัญลักษณ์ นางจึงได้นามว่าชัมพุปริพาชิกา นางได้เที่ยวไปในบ้านตำบล นิคม และราชธานีต่างๆ ถามปัญหากับคนที่ได้ประสบพบเห็น แต่ไม่มีใครสามารถแก้ปัญหาของนางได้ คนทั้งหลายพอได้ยินว่าชัมพุปริพาชิกามาแล้วก็เลี่ยงหนี เมื่อไปถึงตำบลใดนางได้ปักกิ่งหว้าไว้บนกองทราย หรือเนินดินใกล้ประตูหมู่บ้านแล้วประกาศว่า ใครสามารถโต้ตอบปัญหากับนางได้ให้เหยียบกิ่งหว้านั้น แล้วเข้าไปภิกขาจารในหมู่บ้าน ใครๆที่กล้าโต้ตอบปัญหาไม่ได้มี เมื่อกิ่งหว้าเก่าเหี่ยวแห้ง นางก็หากิ่งหว้าอื่นถือเป็นสัญลักษณ์ต่อไป นางทำอยู่อย่างนี้จนลุถึงเมืองสาวัตถีโดยลำดับ ปักกิ่งหว้าไว้หน้าเมืองแล้วประกาศเหมือนก่อน พวกเด็กเห็นเป็นเรื่องประหลาดยืนล้อมกิ่งหว้าอยู่ พระสารีบุตรเที่ยวบิณฑบาตในเมือง ฉันอาหารเสร็จแล้วออกมา เห็นพวกเด็กยืนล้อมกิ่งหว้าอยู่จึงถาม ทราบความแล้วสั่งให้เด็กเหยียบกิ่งหว้าในความรับผิดชอบของท่าน พวกเด็กนั้นเชื่อพระเถระจึงเหยียบแล้วโห่ร้องโปรยธุลีเป็นที่สนุกสนาน ชัมพุปริพาชิกาออกมาดุเด็กว่าไม่ใช่หน้าที่ของตนทำไมจึงเหยียบกิ่งหว้า พวกเด็กบอกว่าพระสารีบุตรใช้ให้ทำ นางจึงถามพระสารีบุตรว่าที่เด็กอ้างถึงนั้นเป็นความจริงหรือ จริงน้องหญิง ถ้าอย่างนั้นท่านจงกล่าวปัญหากับข้าพเจ้า ข้าพเจ้ายินดีและพร้อมแล้ว พระเถระกล่าว ท่านมีปัญหาใดโปรดถามมาเถิด นางได้นัดหมายว่าจักไปสู่สำนักของพระเถระในเวลาบ่าย ที่เลื่อนเวลาไปก็เพื่อประกาศให้คนทั้งหลายทราบ จักได้มีคนไปฟังการโต้ตอบปัญหาครั้งนี้มากๆ ทั่วเมืองสาวัตถีลือกระชอน พอเวลาบ่ายชาวเมืองได้ไปกับนางชัมพุปริพาชิกาไปสู่สำนักของพระเถระ นางได้ถามปัญหาเกี่ยวกับวาทะพันหนึ่ง สหัสวาทะ กับพระเถระ พระเถระตอบปัญหาได้ทุกข้อ นางอาจไม่รู้ว่าพระสารีบุตรเคยบวชเป็นปริพาชกมาก่อนเหมือนกัน แคล่วคล่องชำนาญในคำสอนหรือลัทธิของปริพาชก เป็นมือชั้นครูทีเดียว ท่านมีปัญหาเท่านี้หรือ พระเถระถามในที่สุด มีเท่านี้ท่านผู้เจริญ นางตอบ หากข้าพเจ้าจะถามท่านบ้าง ท่านจะตอบหรือไม่ เชิญถามเถิดพระคุณเจ้า พระเถระถามปัญหาง่ายๆว่า อะไรชื่อว่าหนึ่ง นางตอบปัญหาไม่ได้ ขอให้พระเถระเฉลย พระเถระจึงเฉลยว่าพุทธมนต์ ขอท่านจงบอกพุทธมนต์แก่ข้าพเจ้าบ้าง ถ้าท่านบวชก็จะบอกให้ ถ้าอย่างนั้นขอได้โปรดให้ข้าพเจ้าบวชเถิด พระเถระให้นางบวชในสำนักของภิกษุณีทั้งหลาย นางได้นามว่ากุณฑลเกสีเถรี ได้บรรลุพระอรหัตผลโดยเวลาล่วงไป 2-3 วันเท่านั้น คนมีปัญญาดีอยู่แล้วทำอะไรก็สำเร็จเร็ว วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า การฟังธรรมของกุณฑลเกสีเถรีมีไม่มาก กิจแห่งบรรพชิตของนางได้ถึงที่สุดแล้ว บรรลุอรหัตผลแล้ว ได้ทราบมาว่านางได้ทำสงครามกับโจรคนหนึ่งชนะมาแล้ว พระศาสดาเสด็จมาตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าได้นับธรรมที่เราแสดงแล้วว่าน้อยหรือมาก บทที่ไม่มีประโยชน์แม้ตั้งร้อยก็ไม่ประเสริฐ บทเดียวที่มีประโยชน์ประเสริฐกว่า อันหนึ่ง บุคคลชนะโจรเป็นต้น หาชื่อว่าชนะไม่ คนใดชนะโจรภายในคือกิเลสนั่นแหละ ชื่อว่าชนะแท้ พระศาสดาทรงสืบพระธรรมเทศนาต่อไปว่า ผู้ใดกล่าวคาถาตั้งร้อย ผู้ใดชนะมนุษย์ในสงครามตั้งล้าน เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดีของท่านอาจารย์วศินทร์อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังและสวัสดีค่ะ